สวยจริงๆ เจนี่เกี่ยวก้อยลูกสาว พร้อมแท็กทีม เพื่อนสนิทนานา แอนอลิชาทริปญี่ปุ่น ลุคสนามบินของแม่ธรรมดาแต่เก๋มาก หลังจากที่ทำงานอย่างต่อเนื่องมาหลายเดือนนางเอกสาวคุณแม่ซุปตาเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ จึงขอเกี่ยวก้อยลูกสาวสุดที่รักน้องโนล่าและแท็กทีม เพื่อนสนิทจากแก๊งนางฟ้านานาไรบีนาและแอนอลิชาที่มาพร้อมกับครอบครัวเหินฟ้าเช็คอินนิเซโกะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น ได้สัมผัสอากาศหนาวแบบติดลบ และเด็กๆ สนุกสนานกับการเล่นสกี ซึ่งก่อนจะบินไปเช็คอินฮอกไกโดในอินสตาแกรมของนานาไรบีนาได้เขียนถึงความน่ารักของทริปนี้ที่มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็นครอบครัวใหญ่ Family Vacation ครอบครัวใหญ่เลยปีนี้ และได้ลงภาพของทุกในทริปที่อยู่ในโมเมนต์สบายๆทั้งเวสามีและลูกๆ แต่ที่สะดุดสายตาสุดๆ คือลุคสนามบินของเจนี่ที่มาแบบเรียบๆ พร้อมดูลูกสาวตัวน้อยทุกสถานการณ์แต่ในความเรียบๆนั้นบอกเลยว่าแม่สวยมากหน้าเด็กมากจริงๆ โดยเฉพาะ group shot ที่สามคุณแม่แชร์ภาพร่วมกันนั้นบอกว่าพี่สาวพาน้องๆมาเที่ยวก็ได้นะเนี่ย คนสวยไม่ต้องประโคมเยอะก็สวย และเก๋มากจริงๆ ค่ะ